พรเพชรคลินิกการแพทย์แผนไทย คลินิกแห่งแรกที่ให้บริการนวดแผนไทยและแผนปัจจุบัน โดยผู้พิการทางสายตาที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์แผนไทย พร้อมบริการทุกท่าน ณ ถนนจันทร์เก่าซอย 5 ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ปรึกษาและนัดหมายล่วงหน้าที่ 026780763 ถึง 4
อ่ะกลับมาว่ากันต่อนะครับ
ในเรื่องของ Blind News
ครับผม
บันเทิงนะคะช่วงนี้
แต่ก่อนจะเข้าบันเทิงมันมีเรื่องหนึ่งที่ผม น่าสนใจอ่ะคุณ
ช่วงเรื่องอะไรคะ
เรื่องหงส์นี่ไงโอ้เจ้าหงส์ฟ้าเอ๋ยเนี่ย
อ๋อ เรื่องของการถ่ายเซลฟี่
มี นักท่องเที่ยวคนหนึ่งของต่างประเทศนะครับ <laughs> คือ เรื่องมันไม่น่าขำนะแต่ผมขำว่าเขาคิดอะไรอยู่ไง
ไม่แต่หงส์เขาก็น่าสงสารนะ
คือเขาอย่างนี้คุณผู้ชมเขาเอา
คือหงส์อ่ะอยู่ในน้ำค่ะ
ไปลากหงส์มาจากทะเลสาบอ่ะ แล้วก็เอามาถ่ายเซลฟี่พอถ่ายปั๊บหงส์ตาย
พอถ่ายจนหนำใจแล้วก็ ทิ้งมันทิ้ง
แทนที่จะมันไปปล่อยที่เดิมได้ไงก็ว่าไปเถอะนะครับทิ้งไว้ริมชายหาดนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วหงส์ก็ตาย ก็อย่างนี้ฮะ เรื่องมีแค่นี้แต่ว่าผมจะพูดว่า อะไรก็ตามคุณอย่า คุณผู้ชมดูข่าวนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็อย่าเรียกอย่าเอาความอยากตัวเองเป็นที่ตั้งถูกไหมคุณ
ใช่ค่ะ
นะ
สำหรับคนที่ชอบถ่ายเซลฟี่นะคะ
เนี่ยถ่ายอะไรก็ได้ที่มันถ่ายวิวทิวทัศน์ก็ถ่ายไปเถอะแต่ว่าสัตว์เนี่ย คือมันเป็นสัตว์มันเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ค่ะ ก็ไม่น่าที่จะดึงเขามา
มัน ตกใจง่าย นะครับ
ทำร้ายแบบนี้เนาะ
ก็เหมือนเมื่อก่อนที่มันมีข่าวคนเอาลูกโลมาเอามาถ่าย ก็ตายเหมือนกัน
อืม
นะครับ ก็ อะไรที่มันสมควรถ่ายก็ถ่ายอะไรไม่สมควรถ่ายก็อย่า <coughs> ไปทำมันนะคุณนะ สัตว์ก็มีหัวใจนะคุณ
ค่ะคุณก็
มันคงตกใจ
จำไว้นะคะอย่าไปถ่ายนะ
ครับไม่ถ่ายได้ไงเวลาปวดท้อง
ถ่ายเซลฟี่
อ๋อโทษที
ไม่ใช่ถ่ายไอ้อย่างถ่ายอย่างนั้นนะต้องถ่ายทุกวัน
ครับผมครับผมครับผม
เออแต่ถ่ายรายการเราก็ถ่ายอาทิตย์ละครั้งอือฮะ
ว่ากันไป
ค่ะ
อ่ะเข้าสู่ข่าวบันเทิงดีกว่าคุณ
ค่ะอันนี้เป็นข่าวแรกนะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับการ
เอาเรื่องอะไรก่อนดี
ยืมเงินแล้วไม่คืน
คุณเหรอ
คุณนั่นแหละ
คุณนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรออ่ะ
ค่ะ
คุณเขาบอกนี่เจอคนจริงเลย
ใจเย็นค่ะคุณใจเย็นอย่าเพิ่งดุเดือดเลือดพล่าน
เขาเรียกอะไรเจอ เขาเรียกว่าเจอคนจริงแล้วก็ต้องแหมอะไรนะเขาเรียกอะไรเจอคนจริงแล้วเบือไม่ออกเลยนะครับสำหรับรายนี้
ค่ะ คุณกันกันถาวรนะคะ
กัน
ซึ่งได้ มา
อัดคลิป
อะไรนะ อัดคลิป
เพราะว่ามีเจ้าของอีเวนต์รายหนึ่งเจ้าของบริษัทแหละ เจ้าหนึ่ง
ชื่อดังเขาบอกเขาไม่เอ่ยชื่อ
ชื่อดังเลยแหละ ที่ติดเงินเขาอยู่9 บาท
900,000 เอ้ย 90,000 90,000 ขออภัยค่ะ
90,000 ก็จะไปช่วยเขาทำไม900,000เดี๋ยวเขาก็ฟ้องคุณหรอก
ขออภัยขออภัย
90,000 เท่านั้นแหละ นะครับ 90,000 ก็ อย่างนี้เรื่องมันเป็นอย่างนี้คุณกันเขาเล่าให้ฟังว่า เขาติดมานานแล้วล่ะ แล้วเป็นปีอะ
ค่ะติดมาเป็นปีแล้ว
แล้วก็คุยกันแล้วว่า29 กุมภาจะคืนนะ
ค่ะ
29ก็แล้วเช้าก็แล้วเย็นก็แล้ว
ไม่มีการตอบรับอะไรใดๆทั้งสิ้น
จน 29มันจะกลายเป็น31แล้วแต่มันมีแค่29วันเนี่ยคือรอแล้วรออีก
ค่ะ ค่ะ ไลน์ไปก็ไม่ตอบโทรไปก็ไม่รับ
วันที่1ไง ไลน์ไปก็ไม่ตอบโทรไปก็ไม่รับบล็อกอีกต่างหาก
อ่าฮะ message ไปก็ไม่ตอบ
ครับ Messenger ของพวกเราเนี่ย message ไปก็ไม่ตอบเสร็จปั๊บไปหาที่บ้านเลยถ่ายคลิปด้วย
อืม ค่ะ อืมฮึ
เจอพ่อเขาพ่อของ
ข้อของคุณ
ลูกหนี้อ่ะ
ค่ะ
ก็คุยกันดีๆนะ
ค่ะเขาก็เลยบอกว่าเขามาดีนะมาขอคุยกับลูกชาย
ไปปลุกมา
อ่าฮะ
คุยกันก็จบตรงที่ว่าเขา
ยังไม่จบ
ไม่ไงคือจบตรงที่ว่าเอาผมไม่เอาเงินคุณก็ได้ 90,000ไม่เอาก็ได้แต่เพียงแต่ว่า
อืมแต่ว่า
ผมขอถ่ายคลิป
ถ่ายรูปได้ไหมแบบ
ถ่ายรูปได้ไหม จบ
แมนแมนอ่ะอ่า
ทำไมคุณไม่ทำไมคุณถึงไม่ให้อะไรยังไงก็พูดมา แล้วคุณกันก็บอกผมไม่ได้ถ่ายเอามันนะ
อืม
ผมถ่ายเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์
อุทาหรณ์ค่ะ
อุทาหรณ์ขอโทษถ่ายให้เป็นอุทาหรณ์เดี๋ยวมันก็เครียดไงนะครับถ่ายให้เป็นอุทาหรณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรแล้วก็ พูดกันตรงๆก็คือว่าอย่าไว้ใจคนมากอย่าไว้ใจคนบริษัทนี้อย่างนี้ดีกว่าจะชัดเลย
อ๋อมีตังไป ทำซีรีส์แต่ว่าไม่มีตังไปมาคืนคุณกันแล้วก็ทีมงานอ่ะ
ใช่ 90,000นะคุณไม่ใช่น้อยนะ
90,000 ใช่
ไม่ใช่ 9 บาทนะคุณ
ค่ะ
แล้วเงินเกือบเงิน5 หลักเกือบ6 หลักนะ
ใช่แล้วก็ อะไรนะ แล้วก็ให้คุณพ่อมาค้ำประกันก็ไม่
คุณพ่อก็บอกคุณพ่อพูดเองนะเหมือนกันหลายหลายครั้งแล้ว
ให้ทำสัญญาก็ไม่เขาไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะค่ะไอ้คุณลูกเขาอะผู้ชายคนเนี้ย
ครับ ไม่ทำเลย
อืม
ก็ต้องดูกันต่อไปถ้าเขาจะคืนก็เดี๋ยวจะไปทำบุญอะคงไม่เอาเก็บไว้ใช้เองละเพราะเขาไม่เอาละ
ค่ะคุณกันเขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่คืนเอ้ยไม่ใช่เขาไม่เอาสมมติ
ไม่เอา ถ้าให้ก็จะเอาไว้ทำบุญ
ถ้าเขาสำนึกได้เนี่ยเอามาคืนเขาก็จะเอาตังเนี้ยไปทำทาน
เมื่อไหร่ล่ะ สำนึกได้เมื่อไหร่อ่ะ คือหมายถึงว่าจะจ่ายเมื่อไหร่ไง
ก็ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกัน
เพราะว่าที่ผมพูดคำนี้ผมกล้าพูดเพราะอะไร เป็นปีแล้วนะคุณและอย่างนึงเราไม่ได้เอ่ยชื่อบริษัทไง มันฟ้องไม่ได้อยู่แล้วแต่ผมก็พูดว่า
เลื่อนมาเป็นปีๆแล้วว่าคุณ
สำนึกได้เมื่อไหร่ไงผมถึงถามไง
ค่ะเขาบอกว่าจะมาคืนให้เร็วที่สุดเร็วที่สุดนี่เป็นปีแล้วว่า
ครับ
เออก็
เร็วสำหรับเขาไง
แถไปเรื่อยเลย
แถไปเรื่อยไง
ค่ะ
นะครับแหมคนละติดหนี้เป็นพันก็แทบฆ่ากันตายแล้วนะคุณ
อือฮึ
นี่เป็นหมื่นนี่ ถ้าเขาไม่ติดเป็นดาราตั้งแต่ต่อยหน้าแล้วมั้งใช่ไหม
ค่ะ <laughs>
นะครับอ่ะอีกข่าวนึงข่าวสุดท้ายแล้วคุณ
ข่าวสุดท้ายนะคะก็เป็นข่าว
ข่าวชื่อข่าวว่าคนเห่อลูกผมตั้งชื่อข่าวว่าคนเห่อลูก
อือฮึเป็นข่าวของคุณอมิตาทาทายังรู้จักไหมคุณ
รู้จักสิ
เออ
เจ้าของเพลงนี่ไง
เพลงอะไร
หมูรักสีดำเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นสิริพรแล้ว
เอาไม่ใช่เหรออ๋อโทษที
อันนี้คุณทาทายังตอนนี้เขาเป็น
อะไรนะ หากไม่กล้าไม่มา
หากไม่ดูเป็นการเออ
เขารบกวนก็จะทนเธอมาลบกันอะไรเนี่ยใช่ไหมเอารักกันใช่ไหม
รักกัน เออ
อ๋อนึกว่าอยากจะลบกันชอบคนรุนแรง
เขาเป็น คุณแม่ลูกอ่อนแล้วมีแต่ข่าวรุนแรงทั้งนั้นเลยวันนี้คุณน่ะเออ
ครับ
แล้วเขาก็จะประกาศวางไมค์
ครับ
แต่
วางไว้ไหนครับ
วางไมค์แล้ว
อ๋อ
วางไว้ที่คุณมั้งไม่ร้องเพลง
ไม่ร้องเดี๋ยวไม่ร้องเพลง ภาษากีฬาเรียกแขวนไม้
แขวนนวม
จะแขวน
ไม่ใช่เหรอ
ถ้าเป็นมวยก็แขวนนวมถ้าเป็นบอลแขวนสตั๊ด
เออ อือฮึ
แต่นี่เขากำลังจะประกาศแขวนไม้
วางไมค์เออ
ใช่ไหม นั่นแหละอันเดียวกันแหละความหมายเดียวกัน
ค่ะ
แต่แขวนไม้ไม่ได้เพราะว่าเขาบอกอย่าเลยมีหลายคนบอกท้าทานไว้บอกอย่าเลย ลองตอบไปเถอะแฟนเพลงยังต้องการอยู่
อืม แฟนเพลงต้องการอยู่แล้วก็บอกว่าเห่อลูกมาก
ครับ
ถ้าไปทำงานที่ไหนก็อยากจะเอาลูกไปด้วยแต่คุณสามีไม่อนุญาต
ครับผม ก็ใครจะอนุญาตแหละผมถ้าผมเป็นสามีเขาผมก็ไม่อนุญาตคุณแหมปะโถอากาศก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวลูกป่วยขึ้นมายุ่งนะ
อืมใช่เขาก็ นะพัฒนาการลูกดีมากเลยตอนนี้
ครับมีพัฒนาการนะครับ
ลูก2 เดือนแล้วค่ะชื่อน้องเร
เนี่ยมีพัฒนาการใช่น้องเรถือว่าเขาบอกว่ามีพัฒนาการนะครับก็ดีอยู่ใกล้ๆศรีนครินทร์ผ่านคลองตันไปหน่อยเขาทำไม
อืม โอ้ยไม่ใช
อ๋อไม่ใช่เหรอ่
พัฒนาการของน้อง
อ๋อเหรอ
ค่ะก็เริ่มที่จะ
นี่ก็มีพัฒนาการผ่านไปทางคลองตันด้วย ครับ
พูดแล้ว
อ๋อแล้วพูดอ้อแอตามภาษาเด็กอะนะ2
ค่ะ
เดือนก็ปลายปีนี้คุณธาราก็จะมีคอนเสิร์ตด้วย
อือฮึ
ก็คอยดูกันแล้วกันว่าเป็นคอนเสิร์ตแนวไหนแบบลักษณะยังไงนะครับ
ค่ะพอคอนเสิร์ตเสร็จคอนเสิร์ตแล้วก็จะมี plan ที่จะมีน้องต่อเลย
เอาอีกเหรอ
ค่ะ
ก็แล้วแต่นะกันนะครับครอบครัวเขานะครับ
อืม ค่ะ <laughs> แล้วก็เกี่ยวกับการร้องเพลงเนี่ยก็อยากจะแต่งเพลงที่เกี่ยวกับลูก
ครับ
ค่ะเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับความรักที่มีให้ลูก
แล้วตอนนี้เขาบอกลดน้ำหนักลดนี่
ลดไป10 โลแล้ว
ใช่แล้ว
อืมเพราะว่าเขาให้นมลูก
นะครับ
ด้วย แล้วเขาก็จะแบบปล่อยไปตามธรรมชาติ
คุณธาเนี่ยเคยหยุดร้องเพลงไปเรื่องพักหนึ่งก็เพราะเรื่องของร่างกายตัวเองนี่แหละ
ค่ะ
คือผมไม่รู้นะอันนี้ผมพูดตามกระแสข่าวที่เคยมีคนพูดให้ฟังถ้าไม่จริงก็ต้องขออภัยคุณธาด้วยถ้าเกิดชมอยู่ เคยมีคนพูดถึงว่ารับไม่ได้ที่น้ำหนักตัวเองมากก็เลยหยุดร้องเพลงจริงเท็จแค่ไหนผมไม่รู้นะ
ไม่ตอนนั้นเขามีโรคประจำตัวด้วยไง
โรคประจำตัวด้วยไง
ค่ะ
คราวนี้ก็เลยมันมีบวกกับว่ารับไม่ได้กับน้ำหนักตัวเองด้วยหรือเปล่า
อืม
ก็เดี๋ยวเราสืบสาวกันไปแล้วกันนะครับแต่ก็ดีใจด้วยนะครับที่มีทายาทมาแล้ว1คน และกำลังจะมีคนที่2
ค่ะ อืม
ต่อไปเรื่อยๆ นะครับก็ขอให้มี ความสุขในครอบครัวก็แล้วกันนะครับ อ่ะหันไปมองเวลาใจหายวูบเหมือนในตูตกน้ำนะครับเวลาหมดเวลาแล้วขอบคุณแฟนเพลงไม่ใช่แฟนเพลงขอบคุณแฟนรายการ
แฟน ท่านผู้ชมค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับเนี่ยติดตามรายการวิทยุอีกแล้ว
อืม
ที่ติดตามชมนะครับขอบคุณ Good Water ด้วยนะครับและขอบคุณ กับทุกๆครั้งที่ท่านได้ชมมีความสุขกับเราเราก็มีความสุขด้วยนะครับพบกันใหม่คราวหน้ากับ Blind News Weekly วันนี้เราสองคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ